ถ้าอยากสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเหนื่อยเกินไป นี่คือหลักคิดที่ต้องรู้ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ชีวิตก็ดูเหมือนจะยิ่งยุ่งเหยิงมากขึ้นเท่านั้น เราวิ่งวุ่น ตอบอีเมล เข้าประชุม ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ เพิ่มทักษะใหม่ๆ ไม่หยุดหย่อน เราเชื่อในคติที่ว่า ยิ่งทำมากยิ่งได้มาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับสวนทาง เราเหนื่อยล้า หมดไฟ และรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่ไม่เคยไปถึงไหนเลย มันเหมือนกับว่าเรากำลังพยายามทำทุกอย่าง แต่กลับไม่ได้ทำอะไรให้ดีที่สุดสักอย่างเดียว ถ้าความรู้สึกนี้มันคุ้นๆ วันนี้คือวันของคุณครับ เพราะเราจะมาเปิดเผยความลับของคนที่ไม่ใช่แค่เติบโต แต่เป็นคนที่เติบโตอย่างก้าวกระโดด ด้วยปรัชญาที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ ที่เรียกว่า Essentialism Essentialism ไม่ใช่เทคนิคการบริหารเวลาแบบผิวเผิน แต่มันคือวินัยในการแยกแยะให้เด็ดขาด ว่าอะไรคือสิ่งจำเป็นจริง ๆ และอะไรคือเสียงรบกวน มันคือปรัชญาที่สอนให้คุณตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นนับร้อยนับพันอย่างทิ้งไป เพื่อให้เหลือแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ เพียงไม่กี่อย่าง แล้วทุ่มเทพลังงานทั้งหมดของคุณลงไปที่จุดนั้น พูดง่ายๆ ก็คือ การทำน้อยลง แต่ได้ผลลัพธ์มากขึ้น หลักการแรกและเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดของ Essentialism ก็คือ การนิยามสิ่งจำเป็น หรือ define what's essential ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดไป เรามักจะกระโจนเข้าไปทำทันที โดยที่ไม่เคยหยุดและถามตัวเองอย่างจริงจังเลยว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราจริง ๆ ในตอนนี้ อะไรคือเป้าหมายหนึ่งเดียว ที่ถ้าเราทำสำเร็จแล้ว สิ่งอื่น ๆ จะง่ายขึ้น หรืออาจจะไม่จำเป็นต้องทำอีกเลย
การใช้เวลาเพื่อไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง ถึงแก่นแท้ของชีวิตและเป้าหมายของคุณ มันไม่ใช่การเสียเวลาครับ แต่มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพราะถ้าคุณไม่รู้ว่าอะไรสำคัญ คุณก็จะมองว่าทุกอย่างสำคัญไปหมด แล้วคุณก็จะลงเอยด้วยการใช้เวลาและพลังงานอันมีค่าของคุณ ไปกับเรื่องที่ไม่สอดคล้องกับคุณค่าที่แท้จริงของคุณเลย ลองถามใจตัวเองดูสิครับ ตลอดปีที่ผ่านมา คุณได้เผลอพูดคำว่า ได้ครับ หรือตกลงค่ะ ให้กับเรื่องราว โอกาส หรือคำขอร้องที่จริง ๆ แล้ว มันไม่ได้พาคุณเข้าใกล้เป้าหมายที่แท้จริงของคุณเลย ไปมากเท่าไหร่แล้ว บุคคลระดับโลกที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ล้วนเข้าใจหลักการนี้เป็นอย่างดี ลองดูสตีฟ จ็อบส์ตอนที่เขากลับมาที่ Apple ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตอนนั้น Apple กำลังจะล้มละลาย และมีผลิตภัณฑ์กระจัดกระจายอยู่กว่า สามร้อยห้าสิบ อย่าง สิ่งแรกที่จ็อบส์ทำไม่ใช่การสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่คือการตัด เขาเรียกประชุมผู้บริหาร เดินไปที่ไวท์บอร์ดแล้วขีดตารางง่ายๆ สี่ ช่อง เขาบอกว่านี่คือสิ่งที่เราจะทำ เขาลดลายผลิตภัณฑ์ทั้งหมดลงเหลือแค่ สี่ อย่างเท่านั้น จาก สามร้อยห้าสิบ เหลือแค่ สี่ หลายคนในตอนนั้นคิดว่าเขาบ้าไปแล้ว แต่การตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวครั้งนั้นแหละครับ คือการนิยามสิ่งจำเป็นที่ช่วยให้ Apple รอดตาย และกลายมาเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกในเวลาต่อมา หรือนักธุรกิจหลายคนที่กล้าปฏิเสธโปรเจกต์ที่ทำเงินได้ดี แต่ไม่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ระยะยาว เพื่อที่จะมุ่งสู่เป้าหมายเดียวที่ยิ่งใหญ่กว่า พวกเขาเข้าใจว่าการกระจายพลังงานไปทำสิบอย่าง ก็ไม่สู้การทุ่มเทพลังงานทั้งหมดลงไปในสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด ดังนั้นก่อนที่เราจะไปต่อ ผมอยากให้คุณหยุดคิดสักครู่ อะไรคือสิ่งจำเป็นหนึ่งเดียวของคุณในตอนนี้ครับ ทีนี้เมื่อเรานิยามได้แล้วว่าอะไรคือสิ่งจำเป็น เราจะปกป้องมันได้อย่างไร ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้า และคำขอร้องไม่รู้จบ นี่จึงนำเรามาสู่หลักการที่ สอง และ สาม ที่ต้องทำควบคู่กันไป นั่นคือการปฏิเสธอย่างมีศิลปะ Say No gracefully และความกล้าที่เลือก The courage to choose มาดูกันที่การปฏิเสธก่อน หลายคนอาจจะรู้สึกว่าการปฏิเสธเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องที่ทำร้ายความสัมพันธ์ แต่ในโลกของ Essentialism การปฏิเสธไม่ใช่การทำร้ายคนอื่นครับ แต่มันคือการเคารพเวลาและพลังงานของตัวคุณเอง ทุกครั้งที่คุณพูดว่าใช่กับเรื่องที่ไม่สำคัญ คุณกำลังพูดคำว่าไม่กับเรื่องที่สำคัญที่สุดของคุณ โดยไม่รู้ตัว กลยุทธ์ในการปฏิเสธอย่างมีศิลปะ ไม่ได้หมายถึงการพูดว่า ไม่ผมไม่ทำแบบแข็งทื่อ แต่มันคือการสื่อสารอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่น เช่น ขอบคุณสำหรับโอกาสนะครับ แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้ผมต้องขอทุ่มเทสมาธิทั้งหมดให้กับโปรเจกต์หลักของผมจริง ๆ หรือ แนวคิดนี้น่าสนใจมากเลยครับ แต่ผมคงไม่ใช่คนที่เหมาะสมที่สุดที่จะทำมันในตอนนี้ การปฏิเสธแบบนี้แสดงให้เห็นว่าคุณไตร่ตรองมาแล้ว ไม่ใช่การปัดทิ้งอย่างไร้เยื่อใย นี่คือทักษะที่ทรงพลังที่สุดที่คุณต้องมี เพื่อสร้างเกราะป้องกันให้กับสิ่งจำเป็นของคุณ และเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะปฏิเสธแล้ว คุณจะพบกับความจริงข้อต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือ ความกล้าที่จะเลือก การเติบโตอย่างแท้จริงนั้นต้องการการตัดสินใจที่เด็ดขาด ความจริงก็คือ คุณไม่สามารถมีทุกอย่างได้ และคุณก็ไม่สามารถทำทุกอย่างได้เช่นกัน การเลือกทำสิ่งหนึ่ง โดยนิยามแล้ว มันหมายถึงการที่คุณต้องเลือกที่จะไม่ทำอีกหลายร้อยหลายพันสิ่ง นี่คือสิ่งที่เรียกว่า trade off หรือการได้อย่างเสียอย่าง คนส่วนใหญ่พยายามจะหลีกเลี่ยงความจริงข้อนี้ พวกเขาอยากได้ทั้งสองทาง แต่คนที่เป็น essentialist จะยอมรับและโอบกอดมัน ดูอย่างอีลอน มัสก์สิครับ เขาไม่ได้สร้างเทสลาไปพร้อมๆ กับการบริหารบริษัทอื่นอีก สิบ แห่ง เขาไม่ได้สร้าง SpaceX ไปพร้อมๆ กับการรับงานที่ปรึกษาไปทั่วมั่วไปหมด เขากล้าที่จะปฏิเสธการร่วมทุน โอกาสทางธุรกิจ และคำเชิญนับร้อยนับพันอย่าง เพื่อที่จะทุ่มเทสติปัญญาและพลังงานทั้งหมด ให้กับบริษัทเพียงไม่กี่แห่ง ที่เขานิยามแล้วว่าจำเป็นต่ออนาคตของมนุษยชาติ หรือลองนึกถึงนักกีฬาระดับโอลิมปิก พวกเขาต้องแลกการเข้าสังคม ปาร์ตี้ หรือการพักผ่อนหย่อนใจเหมือนคนทั่วไป เพื่อทุ่มเทให้กับการฝึกซ้อมที่เข้มข้นอย่างสุดขั้ว พวกเขาเลือกที่จะฝึกซ้อม และนั่นหมายถึงการปฏิเสธกิจกรรมอื่น ๆ ทั้งหมด คนที่ประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่น พวกเขาไม่ได้ทำทุกอย่างครับ แต่พวกเขาทำสิ่งสำคัญเพียงไม่กี่อย่าง อย่างเข้มข้นและบ้าคลั่งที่สุด นั่นแหละครับ คือความกล้าที่จะเลือก แต่เดียวก่อนครับ สิ่งที่น่าตกใจที่สุด และอาจจะเป็นกับดักที่ใหญ่ที่สุดที่คุณกำลังเผชิญอยู่ คือความคิดที่ฝังหัวเรามาตลอดว่ายิ่งทำมากยิ่งดี ความจริงก็คือ บางทีสิ่งที่คุณกำลังวิ่งไล่ไขว่คว้าอย่างไม่ลดละ สิ่งที่คุณรีบ say yes ให้กับมันอย่างไม่ลังเล อาจจะเป็นโซ่ตรวนที่พันธนาการคุณไว้ เป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในการเติบโตของคุณเอง เรามักจะคิดว่าการเติบโตคือการบวกเพิ่ม เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ เพิ่มความรับผิดชอบใหม่ เพิ่มทักษะใหม่ แต่จุดพีคของปรัชญา Essentialism คือการที่คุณจะตระหนักรู้และพลิกความคิดไปอีกด้านหนึ่งเลยว่า การเติบโตที่แท้จริงและรวดเร็ว ไม่ใช่การเพิ่มสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต แต่มันคือความกล้าหาญที่จะลด ตัดทิ้ง และกำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ เพียงไม่กี่อย่าง โดยความตั้งใจและเด็ดเดี่ยวที่สุด นี่คือจุดเปลี่ยนครับ จุดเปลี่ยนที่คนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะเข้าใจและกล้าทำ เพราะการลดมันต้องใช้ความกล้าหาญมากกว่าการเพิ่มเสมอ การปฏิเสธมันยากกว่าการตอบตกลง และการเลือกเพียงสิ่งเดียว มันน่ากลัวกว่าการทำทุกอย่างเผื่อไว้ แต่ผลลัพธ์ของมันคือชีวิตที่ยุ่งเหยิงน้อยลง มีความหมายมากขึ้น และเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด อย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน สรุปแล้วหลักการของ Essentialism ทั้ง สาม ข้อที่จะช่วยปลดล็อกชีวิตที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดของคุณได้ก็คือ หนึ่ง. การนิยามสิ่งจำเป็น หยุดแล้วถามตัวเองอย่างจริงจัง ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ สอง. การปฏิเสธอย่างมีศิลปะ เรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่กับทุกสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในข้อแรก และ สาม. ความกล้าที่จะเลือก ยอมรับความจริงที่ว่าคุณต้องเลือก และทุ่มเททั้งหมดให้กับสิ่งที่คุณเลือก
ด้วยหลักการนี้คุณจะสามารถทำน้อยลง แต่ได้มากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนนี้ถึงตาคุณแล้วครับ อะไรคือสิ่งที่คุณจะลดออกไปจากชีวิต เพื่อเปิดพื้นที่ให้สิ่งจำเป็นที่สุดได้เติบโต คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ ว่าคุณจะเริ่มจากอะไร ถ้าชอบแนวคิดแบบน้อยแต่มากนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปสั้น สวัสดีครับ